สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีกิจกรรมแจกอั่งเปานะคะ โดยแอดจะมีภารกิจให้สมาชิกได้ทำนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าภารกิจนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับนะคะภารกิจนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แอดนะคะจะให้สมาชิกนะคะสมัครเว็บนี้นะคะ สมัครเว็บนี้ต่อลิงก์แอดนะคะ แค่สมัครนะคะสมาชิกนะ แค่สมัครเฉยๆนะคะหนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งยูทนะคะ ถ้าใครสมัครผ่านแอดให้ ยูทละนะคะห้าบาทนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะช่องแรกนะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะ จากนั้นนะคะให้สมาชิกมา ใส่ชื่อยูทนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ชื่อยูทชื่อยูทนะคะจะเป็นจะตั้งว่า boy หนึ่งหนึ่งหกหกก็ได้นะคะ หรือว่า girl หรือว่า joy อะไรก็ได้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราใส่ตรงนี้ชื่อยูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะให้สมาชิก กดรับ รหัส โอ ที พี ตรงนี้นะคะ ก็คือโค้ดนั่นเองนะคะ หลังจากที่ทางระบบนะคะ เขาส่งโค้ดมาให้เราแล้วนะคะ จะเป็นตัวเลขนะ ก็นำตัวเลขนั้นนะคะ มากรอกตรงนี้นะ ส่วนสอง สามช่องนี้นะคะ เป็นรหัสผ่านนะคะ แล้วก็รหัสถอนเงินนะ ถ้าใครจะทำเว็บนี้ก็สามารถทำต่อได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากทำก็แค่สมัครเฉยๆ แล้วก็แจ้งยูทตรงนี้ให้แอดแค่นั้นเองนะคะ สามช่องนี้ตั้งเป็นรหัสผ่านนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น ห้า ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด ก็ได้นะคะ ก็คือหกตัวถึงสิบตัวนะ หลังจากที่สมาชิกสมัครสำเร็จแล้วนะคะ ให้สมาชิกนะคะเข้ากลุ่มไลน์นะ เข้ากลุ่มไลน์มานะคะ แล้วก็แจ้งชื่อยูทูบกับแอดนะคะ แอดเปิดกลุ่มไลน์ไว้รอสมาชิกนะคะ เดี๋ยว อ่ากลุ่มนี้นะคะ ให้สมาชิกนะคะ แจ้งชื่อยูทนะคะ ถ้าสมาชิกนะคะ ใช้ชื่อคำว่า จอยนะคะ ที่สมัครไปเมื่อกี้นะคะ จอยสองสามสี่ห้านะคะ ก็ แจ้งแอดมานะคะว่า สมาชิกใช้ชื่อยูทไหนนะคะ สมัครนะ แอดก็จะทำการเช็คชื่อตรงนี้นะคะ ว่ายูทไหนสมัครเข้ามาบ้างนะคะ แอดเช็คชื่อได้นะคะนะคะ แอดเช็คเช็คชื่อได้นะคะ ว่าใครสมัครเข้ามาบ้างนะ ดังนั้นสมาชิกคนไหนที่สมัครสำเร็จนะคะ ก็แจ้งชื่อยูทมานะคะ หลังจากที่แอดตรวจสอบแล้วนะคะว่าโอเคมีชื่อนะคะ สมัครจริงนะคะ แอดก็จะจะทำการนะคะ โอน True Money Wallet นะคะ ให้กับสมาชิกนะ หลังจากที่แอดตรวจเสร็จแล้ว แอดก็จะทำการโอนนะคะ ให้ ห้า บาทนะคะ ตามเบอร์ที่สมาชิกได้แจ้งไว้นะคะ โอเคค่ะ สมาชิกไม่งงกันนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ แค่สมัคร นะคะ สมัครเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสมาชิกไม่อยากจะทำงานต่อก็แค่สมัครเท่านั้นเองนะคะ แอดจะจ่ายให้ ห้า บาทนะคะ โอนเข้า True Money Wallet ของสมาชิกนะ หรือถ้าใครนะคะ ถ้าใครสมัครไม่เป็นนะ ก็ให้แจ้งแอดนะคะ แอดจะสมัครให้นะ โดยการวางเบอร์แบบนี้นะคะ อันนี้ในกรณีที่คนไม่เป็นจริงๆนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครนะคะ สมัครเป็นก็ สมัครแล้วก็แจ้งชื่อยูทแอดมานะคะ แอดก็จะทำการโอน True Money Wallet ให้เลยนะ แต่ถ้าใครแจ้งเบอร์ก็ต้องรอแอดว่างนิดนึงนะคะ แอดจะทำให้นะ โอเคค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ภารกิจนี้ง่ายมากๆนะคะ ก็แค่เพียงนะคะ สมัครนะคะ สมัครเว็บนี้ต่อลิงก์แอดเท่านั้นเองนะคะ ทีแรกแอดจ้างแค่สามบาทนะคะ ตอนนี้แอดเพิ่มให้เป็นห้าบาทแล้วนะคะ สมาชิกสนใจนะ ก็ สามารถนะคะ สมัคร สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ากลุ่มแล้วก็สมัครก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามแอดได้เลยนะคะ ไม่งงนะคะ แอดจะทวนคำสั่งนะ ให้สมาชิกนะคะ สมัคร ต่อลิงก์แอดตรงนี้นะ จากนั้นให้แจ้งมาว่าสมาชิกใช้ ยูทอะไรนะคะ ชื่อยูทอะไรนะ ในการสมัครเว็บนี้นะ จากนั้นก็เข้ามาแจ้งแอดนะคะ มาแจ้งแอดนะคะ ในนี้นะคะ หลังจากที่นะคะ หลังจากที่แอดตรวจสอบแล้วว่าสมาชิกนะคะ สมัครจริงแอดก็จะทำการ โอนเข้า True Money Wallet นะคะ หลังจากที่สมาชิกนะคะได้รับ True Money Wallet แล้ว ให้สมาชิกไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ และแอดจะดูว่าใครไปคอมเมนต์บ้าง แอดก็มีรางวัลให้เช่นกันนะคะ เอาเป็นว่าภารกิจนี้ได้รางวัลสองเด้งนะคะ หนึ่งก็คือสมัครต่อลิงก์แอดตรงนี้สำเร็จนะคะ ได้ห้าบาทนะคะ แล้วก็ ข้อสองนะคะที่สองก็คือรางวัลที่สองก็คือ ถ้าใครไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าแอดมาตรวจนะคะแอดก็จะได้รางวัลนะคะ แอดจะไม่บอกนะคะว่าให้เท่าไหร่นะ แต่ก็คือแอดมีรางวัลให้นะคะ ถ้าใครไปคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ได้รับอั่งเปาแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปอั่งเปานะคะ ดังนั้นนะคะ สมาชิกที่อยากร่วมเล่นกับกิจกรรมนี้นะคะ ก็คืออย่าลืมนะคะ กดไลค์แอดด้วยนะคะ การกดไลค์นี่นะคะสำคัญกับสมา สำคัญมากนะคะ กับคนที่ทำ YouTube นะ ดังนั้น สมาชิกจะที่จะร่วมเล่นกิจกรรมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะ กดไลค์แล้วก็ทำการสมัครนะคะ แล้วก็เข้ากลุ่มมานะ บอกแอดว่า ใช้ชื่อยูทอะไรนะ แอดตรวจสอบแล้วก็จะทำการโอน True Money Wallet ให้สมาชิกทันทีได้ ทันทีเลยนะ หลังจากที่สมาชิกได้รับอั่งเปาแล้ว ได้รับเงินแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ ว่าได้รับอั่งเปาแล้ว หรือว่าได้รับเงินแล้วอะไรประมาณนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าแอดไปตรวจเจอนะคะ ไปตรวจเจอว่าสมาชิกไปคอมเมนต์นะคะ แอดก็จะมีรางวัลให้เช่นกันนะคะ ภารกิจนี้ได้รางวัลสองเด้งเลยนะ อย่าลืมนะคะทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็จะได้รับเงินรางวัลนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ